มึง น่ากินจัง ลูกหยีชื่อลูกหยี ถูกใจไม่มีคำว่าแพง <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวเอาเสื้อออกแน่นอน แต่ว่ามันเหลือแค่บาร์มันไม่ได้ใช่ไหมพี่อ้ำไม่มีแฟนค่ะโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่คนเดียว ช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวนะคะเงาเงาก็เลยมาไลฟ์ เผื่อเจอ คนดีๆอยู่ <laughs> ขายขนมจีบค่ะ <laughs> จะมีใครจีบไหมนะ พี่บอสพี่อีฟ เพื่อนในเฟซเต็มแล้วกรุณามาสถานะอื่น เลเก่งเปล่าพี่สาว10 ถั่ว2 เลีย เลียก็คือจบเลีย2 รอบ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมแล้วนะ อยากขย่ม พี่ขอใบสมัครหน่อยครับ <laughs> ไม่ต้องสมัครค่ะ ไม่ต้องสมัครค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาบ้านเลยค่ะลำปาง <laughs> ลำปางนะคะบ้านอยู่ลำปาง พร้อมแล้วค่ะเปมาก็พร้อมค่ะ ถอดหมดเลยครับเดี๋ยวน้องก็บินสิคะไม่ได้นั่งคุยอย่างนี้เด้อ อ๋อปวดหลังมากเลยอ่ะนั่งอยู่ก็ปวดหลังเลยแล้ว อยู่ลำปางกันหนาวแต่อยู่กับผมอะลำบาก <laughs> จะให้ไปอยู่กับใครละทีนี้ แล้วจะให้น้องไปอยู่กับใครละทีนี้ พี่ดิจิตอล <laughs> น้องติดตามกลับแล้วนะคะใครอยากให้น้องติดตามกลับบอกได้นะคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งฝึกเล่น วันนี้ไลฟ์เป็นวันที่6นะคะชื่อลูกหยีนะคะ ขอบคุณค่ะพี่บูม ไม่ลำบาก ธรรมดา อนาคตไม่มี <laughs> ไม่เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันไงติดตามกลับหน่อยครับน้องติดตามกลับนะครับน้องติดตามกลับแล้วนะคะ เต้นเก่งเปล่าพี่สาวอยากไปนั่งรถม้า แต่บ้านลูกหยีอ่ะจะแบบ แม่กับปู่ใช่ไหมทำงานเกี่ยวกับส่งหญ้า ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ศูนย์ฝึกลูกช้างตอนนี้พระเทพก็ดูแลอยู่ พระเทพเสด็จบ่อยมาก ศูนย์ฝึกลูกช้างคือที่สุดของลำปาง ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือว่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยคนจริงขนาดไม่มีนะมาจ้ะ <laughs> ค่ะพี่อีทค่ะ สวยมาก อุ้ยขอบคุณค่ะ ปวดหลังอ่ะ พี่กันเนอร์ถ้าพี่พร้อมเปย์ถั่วน้องก็พร้อมอ่ะ คนเรามันพร้อมอยู่แล้วปะ ใช่ไหมไม่งั้นน้องไม่มาไลฟ์อีกหรอก
You're listening to DJ
มาใครอยากเอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรดีนะ สงกรานต์นี้ไปเมาที่ไหนกันมาบ้างเนี่ย ไม่เจอกันก่อนนั้นไปลำปางไปเที่ยวเชียงใหม่มาโอ้โหหนูก็เพิ่งฝึกงานที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็กลับมาอยู่บ้านไปทำงานที่พะเยาโอ้โห เชียงใหม่คือเป็นวุ่นวายมากแต่ว่าสนุกนะ <laughs> กระดุมออก งอนทันไหมหนูสิต้องงอนพี่ไม่มารับหนูอะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
เติมเชล V Power ดีกว่ารับฟรีเครื่องดื่ม1 ออนถึง 30 เมษายนนี้
งอนคืนแล้วนะเดี๋ยวจะโดนป้องป้องป้องเดี๋ยวจะโดน
บอสคอฟฟี่แบรนด์กาแฟพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
ป้อง <laughs>
มีขายแล้วใกล้บ้านคุณ
เอาเหรอทำไมวะนะ